อยู่นี่นะ
หมายจะตามไปจับตัวครับ
พลาดแล้ว วิ่งต่อไปได้ยังไงแล้วตรงนี้นะมันเป็นทางตัน
ทางตัน
เนี่ยนะเขตสุริยานหลวงแล้ว เอ๊ะทำไมวิ่งมาตรงนี้
เออ
ชอบคน จะวิ่งมาให้เหนื่อยทำไม
อืม
สุดท้ายก็ต้องโดนปั้มอยู่ดี ตกลงกัน
อ่ะ
เนี่ยได้ปั้มแน่นอนเลย
ทำไม
ตกลงกัน
ก็ตกลงไง
ยังไงนะ
ก็มึงข้างบนกูข้างล่าง
ทำไมอ่ะ
มึงยังทำไม่เป็นนะ
ทำอะไรนะ
ฮะ
ทำอะไร
ทรมานไง
ทรมาน อัญชลี อัญชลาจี
อัญชลีจ๋า
อัญชลี
อัญชุลูจู
ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเจอหูแล้วเว้ย
เฮ้ย มึงจับอะไรครับ
มาแล้ว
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 เนี่ย โดนกูแน่
จะหนีไปไหน
ๆโดนกูแน่ๆ
โถ จะหนีไม่เหนื่อยทำไมก็ไม่รู้
และกูสาด้วย
นี่ ใช่ไหมคุณเทียมซะด้วย
และกูสาด้วย